อันนี้ traction traction เฮ้ยลองดู โอ้ยสบายพี่ทีม มา ไม่มีอะไรเลย อ้าวไม่ขึ้นเหรอ
แกล็อกไปบ่บอกมัน
อืมไม่ได้ ไปเอกไปเอก ไปเอก เอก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  เอกนิดนึง พ่อ นี่ จุดยุทธศาสตร์
ไปถ่ายรูปวันถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปหนึ่งสองสาม โอเค
ติดแน่มันขุดไว้ลึก
เอาเลยครับ โอ้โห ทำงานโหดมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะเบรกใช่ป่ะ
มัน
มันทำเสียงดังขนาดนั้นน่ะ
ล้อหลังขวานี่คือหยุดเลยนะ มันเอาหยุดเลยนะ
แค่โดนเฉยๆครับ ต้องออกขวาหน่อยครับ
อ่าเมื่อกี้ซ้ายเกินนะพี่ไม่ใช่ทางมัน ได้ตรงนี้ได้ ได้ครับ
ขวาไปหน่อยครับ
หักขวาหน่อยตรงเลยตรงเลยตรงตรง ตรงครับตรงตรง ตรงเลยตรงเลย เสียวเสียวกว่าขึ้นนะลงเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ระบบเป็นทำให้หมดไม่ได้ก่อน
เออ
ง่ายๆเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ไปแล้ว